คงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นรัฐบาลหนูเทาของพรรคภูมิใจเทาแล้วนะครับ เพราะว่ามีการขุดคุยออกมาครับว่ารัฐมนตรีช่วยการคลังเนี่ยครับไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสแกมเมอร์สีเทาๆของเขมรครับโดยรัฐมนตรีช่วยท่านนี้นะครับชื่อว่านายวรภัคธัญวงศ์นะครับซึ่งเคยมีเรื่องฉาวจากกรณีของบริษัท Energy Earth นะครับที่ทำให้แบงก์กรุงไทยเนี่ย
เสียเงินไปหลายพันล้านบาทนะครับ
แล้วก็นายวรภัคเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับตัวสแกมเมอร์ตัวพ่อของเขมรนะครับก็เป็นที่น่าตกใจว่าไม่รู้ว่าคุณอนุทินเนี่ยคุณเนวินเนี่ยเอาไอ้คนนี้เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีช่วยได้อย่างไรนะครับแต่ถ้าจะเอาในเรื่องของเขมรศึกษาเรื่องสแกมเมอร์ครับต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยน่าจะรู้ดีตัวพ่อเลยเราไปดูเพจคิงโพแดงแฉนายคนนี้ออกมาครับ
ส่วนไอ้รัฐมนตรีมืออาชีพอีกคนก็ต้องไอ้ต่อวรภัคอดีต CEO กรุงไทย
ซึ่งคิงเคยบอกไปแล้วว่า
มันโดนคณะกรรมการปปช.สั่งฟ้องพร้อมกับบริษัท Energy Earth ที่ฉ้อโกงสินเชื่อธนาคารไปหมื่นกว่าล้านบาทแถมมันยังเป็นผู้บริหารบริษัท BIC Group ในกัมพูชาของนายยิมเลียก
ใครเรียกมัน
พ่อมันเรียก <laughs> มันชื่อยิมเรียกไม่มีใครเรียกมันเครือข่ายคนสนิทของไอ้วุ้นเส้นซะด้วยล่าสุดไอ้ต่อวรภัคโพสต์เฟซบุ๊กแก้ตัวไว้ด้วยว่าผมเคยเจอนายยิมเรียกนานแล้วแต่พูดคุยเรื่องธนาคารกันไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วด้วยแม่แก้ตัวชุยๆแบบนี้มึงสารภาพไปเลยดีกว่าว่าแท้จริงมึงยอมให้ไอ้ยิมเรียกเอาโปรไฟล์มึงไปสร้างราคาโดยมึงก็ได้ค่าตอบแทนจากการใช้ชื่อใช้เครดิตมึงไงที่สำคัญวิธีการแก้ตัวอีกอย่างของมันแม่มโคตรจะโบราณมากๆเลยพี่น้องคือแม่มไปเอารูปภาพที่มันบรรยายในงานประชุมสัมมนาในต่างประเทศงานอื่นที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจไอ้ยิมเรียกไงแล้วมาแถเอาว่าภาพเนี้ยผมเคยไปบรรยายงานอื่นครับไม่ใช่เครือข่ายฮุนเซนถุยอดีตนายแบงค์โคตรโกงหมื่นล้านกลับใช้วิธีแก้ตัวให้ถูกจับได้ซะนี่นอกจากนี้ไอ้ต่อวรภัคยังโพสต์เฟซแก้ตัวเรื่องคดีร่วมกันฉ้อโกงกับบริษัท Energy Earth ว่าข้อเท็จจริงกำลังใกล้จะเปิดเผยแล้ว
ถุย
ใกล้เปิดเผยบ้านพ่อมึงสิส่วนมึงกับบริษัทเอิร์ธส้นตีนเนี่ยแหละตัวดึงคดียื้อเวลาเตะถ่วงคดีมาตลอดไอสัตว์โกงมา8 ปียังมีหน้าบอกว่าใกล้เปิดเผยถ้ามึงโดนใส่ร้ายมึงคงไม่รอให้ถูกใส่ร้าย8 ปีแบบนี้ไหมวะแม่ปะโถแถมไอ้รัฐมนตรีชั่วคลังช่วยคลังเนี่ยยังโพสต์ข้อมูลตัวเลขบริษัทเอิร์ธในช่วงแรกๆแล้วก็ระบุว่าตัวเลขการเจริญเติบโตแบบนี้กลายเป็นบริษัทล้มละลายได้อย่างไรงบการเงินก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่เคยถูกกลต.ร้องทุกข์กล่าวโทษเรื่องงบการเงินเป็นลูกหนี้ที่ชำระ
เงินต้นดอกเบี้ยมาเป็นปกติตลอด
ไม่เคยกระท่อนกระแท่นอยู่ดีๆกลายเป็นบริษัทล้มละลายแบบฉับพลันซึ่งคิงจะบอกพวกเราให้รู้ว่าไอ้ต่อวรภัคกับบริษัทเอิร์ธเนี่ยแม่มก็เหมือนแชร์ลูกโซ่ไงตอนเริ่มต้นมันก็มีเงินมาจ่ายคืนมาจ่ายนี่ทั้งต้นทั้งดอกเพราะเอาเงินก้อนใหญ่ที่กู้ไปมาจ่ายคืนเป็นปกติซึ่งไอ้ต่อมันก็เอากราฟช่วงนั้นมาโชว์ไงล่ะจ้าพี่น้องแต่พอเวลาผ่านไป เงินมันเริ่มตึงจ่ายหนี้ไม่ไหวก็ไปขอกู้แบงก์อื่นซึ่งก็มีอีก3แบงก์ด้วยนะที่โดนพวกเชี่ยนี่โกงไปแบบเดียวกับที่กรุงไทยโดนแต่แบงก์อื่นเขาโดนกันอย่างมากก็สัก 3,000 ล้านบ้างพันกว่าล้านบ้างและก็800 ล้านบ้างไม่หนักเท่ากรุงไทยเพราะไอ้ต่อวรภัคมันอยู่กรุงไทยไงมันจึงมีคนร่วมขบวนการปล่อยกู้เละเทะหมื่นกว่าล้านคนแบบนี้รัฐบาลหนูผีบอกเป็นมืออาชีพพวกแม่มือมิจฉาชีพชัดๆ
มาต่อถึงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับในเรื่องของบริษัท Energy Earth ที่โกงกันทุกกระบวนการนะครับไอ้คดี Energy Earth เนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปี 2560 ครับซึ่งเป็นปีที่ธนาคารกรุงไทยโดนจับได้ว่าถูกโกงและก็ได้ไปกล่าวโทษต่อ DSI และตำรวจสน.ลุมพินีแต่จนป่านนี้ยังดำเนินคดีกับผู้บริหารไม่ได้สักคนเลยครับแถมคดีนี้เนี่ยยังเกี่ยวพันไปกับหลายๆวงการนะครับซึ่งหากตรวจสอบกันจริงๆแล้วเนี่ยจะเสียหายเน่าไปหมดเลยนะครับเพราะมันโกงไปทุกกระบวนการครับแม้แต่แก๊งสวาปามปตท.อดีตนักการเมืองใหญ่ที่สมคบคิดกับอดีตผู้บริหารปตท.หาผลประโยชน์เข้าโครงการที่เกี่ยวกับปาล์มน้ำมันนะครับเช่นคดีปลูกปาล์มที่อินโดนีเซียเป็นที่อื้อฉาวทำความเสียหายปตท.กว่า 20,000 ล้านบาทคดีสต็อกน้ำมันปาล์มล่องหนเสียหายกว่า 2,200 ล้านบาทก็อยู่ในกลุ่มขบวนการพวกนี้ด้วยนะครับไอ Energy Earth เนี่ยครับได้ตั้งเหมืองทิพย์ขึ้นมาหลอกให้คนไปลงทุนครับเพราะว่าทางแบงก์กรุงไทยเนี่ยเขาได้เคยไปตรวจสอบที่เขาให้กู้เงินไปใช่ไหมครับ Energy Earth เนี่ยตบตาว่ามีเหมืองถ่านหินที่ได้รับสัมปทานในอินโดนีเซียคือกรุงไทยครับเขาก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมครับว่าเงินกู้ที่เขาให้ไปเนี่ยมันไปทำธุรกรรมจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเห็นแต่ไอ้รูปถ่ายอย่างเดียวนะครับเขาก็เลยบุกไปพิสูจน์เมื่อไปถึงอินโดนีเซียครับต้องขอกำลังทหารอินโดนีเซียไปช่วยคุ้มกันนะครับพอไปถึงเนี่ยยังไม่ได้ดูอะไรเลยครับต้องรีบกลับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทันทีครับเพราะว่าทางอินโดนีเซียแจ้งว่ากำลังมีอันตรายขณะที่บินขึ้นมาแล้วคณะบนหอก็มองลงมาเห็นรถจี๊ปหลายคันกำลังวิ่งเข้ามาในจุดที่คณะเพิ่งไปรถจี๊ปมีคนชุดลายพรางนั่งเต็มไปหมดและทุกคนก็ถืออาวุธปืนสงครามนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธหรือว่ามาเฟียท้องถิ่นนั่นเองซึ่งคาดว่าอาจได้รับแจ้งจากเอิร์ธซึ่งไปร่วมมือกันเพื่อออกเอกสารกรรมสิทธิ์ปลอมเหมืองเพื่อไปหลอกธนาคารเจ้าหนี้ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเหมืองถ่านหินปลอมอีกแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในป่าลึกที่ไม่มีถนนหนทางในการขนถ่านหินด้วยรถขนาดใหญ่มีแต่แม่น้ำในป่าคดเคี้ยวและมีร่องน้ำตื้นเป็นไปไม่ได้ครับที่จะนำเรือขนาดใหญ่เข้าไปขนถ่านหินจึงทำให้รู้ว่าการแสดงกรรมสิทธิ์สัมปทานนั้นมีมาเฟียอินโดนีเซียไปช่วยทำมาให้นะครับก็เป็นการ scam อย่างหนึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องมีผลงานใช่ไหมครับที่จะพิสูจน์ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตลกก็คือว่า Energy Earth เนี่ยขนถ่านหินเข้ามาประเทศไทยจริงครับแต่จำนวนเรือที่เข้ามาจริงน้อยกว่าจำนวนเรือและปริมาณถ่านหินที่ระบุไว้ตามแผนและจำนวนเอกสารนำเข้าก็คือพูดง่ายๆเป็นสต็อกทิปนั่นเองฮะนี่ก็แสดงว่าอะไรครับนอกจากจะลวงโลกเรื่องเหมืองถ่านหินแล้วนะครับยังลวงเรื่องของการขนส่งถ่านหินอีกครับและเอกสารที่แจ้งว่านำเข้าก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงถ่านหินที่ Energy Earth เอาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับปรากฏว่าขายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงครับบางล็อตมีราคาต่ำกว่าที่แจ้งเอาไว้ด้วยเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับก็ได้คำตอบที่น่าสนใจว่าถ่านหินเนี่ยมีราคาถูกที่สุดในตลาดถูกกว่าเกือบเท่าตัวเหมือนคนขายร้อนรนอยากจะปล่อยของให้ขายทิ้งไปไวๆนะครับที่น่าตลกก็คือว่าบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีระดับ Big 4 ของ Energy Earth เนี่ยตลอดเวลาที่มีการโกงเนี่ยกลับตรวจไม่พบสิ่งปกติเลยนะครับคำถามก็คือว่าบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีเหล่านี้มีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่า ถึงได้ไปรับรองงบการเงินจนทำให้ธนาคารกรุงไทยที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเชื่อว่าเหมืองมีมูลค่าสูงจริง โดยในช่วงที่ Energy Earth โดนจับโป๊ะนะครับก็ได้มีผู้ใหญ่ในรัฐบาลณขณะนั้นนะครับชี้นำที่ประชุมโหวตให้ดำเนินคดีกับทางธนาคารเจ้าหนี้นำโดยธนาคารกรุงไทยครับกรุงไทยมันจะไปให้สภาพคล่องได้ไงครับในเมื่อไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องทิพย์ทั้งนั้นเลย แล้วก็พบว่านะครับมีการสร้างหนี้เทียมขึ้นมาถึง 26,000 ล้านบาท ซึ่งสูงเกินกว่ามูลค่าหนี้จริงนะครับจากนั้นนะครับบริษัท EY ผู้ตรวจสอบบัญชีรายใหม่พบว่า Energy Earth เนี่ยครับมีหนี้สินสูงถึง 150,000 ล้านบาทนะครับส่วนใหญ่เป็นหนี้นอกงบการเงินไม่อยู่ในบัญชีและงบการเงินบริษัท ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับหรือว่าสร้างหนี้เทียมขึ้นมา เพื่อตบตาศาลล้มละลายกลางแล้วเจ้าหนี้เพื่อปูทางไปสู่แผนฟื้นฟูและเงินกู้ก้อนใหม่ครับและก็แน่นอนครับด้วยความที่ Energy Earth เนี่ยมันเกี่ยวกับคนในหลากหลายวงการมากครับคดีนี้ก็เลยโดนดองเค็มครับคดีนี้ยังอยู่ในมือของปปช.แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าไปถึงไหนเลยครับนายวรภัคก็คืออดีต CEO ของกรุงไทยนะครับซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับการที่กรุงไทยอนุมัติวงเงินกู้ให้กับ Energy Earth นะครับไม่ทราบว่ารู้เห็นเกี่ยวกับ Energy Earth หรือเปล่า โดยประวัติการทำงานของนายวรภัคมีดังนี้นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ leasing บริษัท IBM ประเทศไทย กรรมการผู้จัดการใหญ่ Bank of America ประเทศไทย กรรมการผู้จัดการ Deutsche Bank ประเทศไทย กรรมการผู้จัดการใหญ่ JP Morgan ประเทศไทย รองผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าจำกัด กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในช่วงปี 2555 ถึง 2559 ซึ่งก็เป็นช่วงที่กรุงไทยอนุมัติให้เงินกู้กับ Energy Earth ครับไม่ว่าจะเป็นคลิปจาก King โพแดงในเรื่องของที่นายวรภัคเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกับนายทุนสแกมเมอร์เขมรหรือว่ารายละเอียดที่ผมมาพูดในเรื่องของ Energy Earth ให้ฟังคร่าวๆนะครับเราก็สามารถตั้งอนุมานได้หรือเปล่าครับว่าคุณวรภัคเนี่ยมีความเทาอยู่ในตัวเนี่ยพอสมควรเรื่องยังกำกวมยังมีการฟ้องร้องอยู่ในหน่วยงานราชการ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ของเขมรคำถามที่ต้องถามกลับมาถึงรัฐบาลของพรรคภูมิใจเทารัฐบาลเทาหนูเทาเนเทาพวกนี้ครับถ้าเอาเฉพาะในเรื่องของอธิปไตยเนี่ยคุณเอาคนเนี้ย มาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังได้ยังไง หรือว่าข่าวลือที่บอกว่ารัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยบางคนมีหุ้นกับสแกมเมอร์เขมรมันจะเกี่ยวข้องกับเคสนี้หรือเปล่าครับช่วยตอบผมที